สวัสดีค่ะ ถ้าคุณป้าคุณยายมีคลิปวิดีโอที่เราชอบดู และอยากเก็บเอาไว้ไม่อยากให้มันหายไป เราสามารถเก็บคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ดูทีหลังได้นะคะ ด้วยการเก็บเอาไว้ในโน้ต ถ้าคุณป้าคุณยายทิ้งคลิปวิดีโอนี้ไว้ในห้องไลน์เป็นระยะเวลานานๆนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะหายไปเองโดยอัตโนมัติ และเมื่อมีเพื่อนๆส่งข้อความเข้ามาเป็นจำนวนมากๆนะคะ คลิปวิดีโอก็จะถูกดันให้ไกลออกไปเรื่อยๆนะคะ เวลาคุณป้าคุณยายเข้าไปหา เราจะหามันไม่เจอนะคะ วิธีป้องกันไม่ให้คลิปวิดีโอที่เราชอบนี้หายไปนะคะ ให้เราทำการบันทึกไว้ในโน้ตของไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ไลน์ค่ะ แตะเข้าไป1ครั้งค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ ให้คุณป้าคุณยายนะคะ มองหาวิดีโอที่เราชอบนะคะ แล้วเราอยากจะบันทึกเอาไว้ดูทีหลังนะคะ เมื่อเราหาวิดีโอเจอแล้วนะคะ ให้คุณป้าคุณยายนะคะ ใช้นิ้วมือแตะไปที่คลิปวิดีโอนั้นนะคะ แตะค้างเพื่อให้กล่องข้อความเด้งขึ้นมานะคะ เมื่อกล่องข้อความเด้งขึ้นมาแล้วนะคะ ให้มองหาคำว่าบันทึกที่โน้ตค่ะ เมื่อเจอแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วแตะเข้าไป1ครั้งค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ คุณป้าคุณยายจะเห็นกล่องข้างหลังนะคะ มีการติ๊กเอาไว้ว่าเราเลือกคลิปวิดีโอนี้ ให้คุณป้าคุณยายมองไปที่คำว่าโน้ตนะคะ ซึ่งในที่นี้เขาแสดงสถานะให้เราเห็นว่า เราได้มีการเลือกที่จะโน้ตเอาไว้เป็นจำนวน1คลิปวิดีโอนะคะ ให้เราใช้นิ้วแตะเข้าไป1ครั้งค่ะ เมื่อแตะแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะถูกบันทึกเข้ามาไว้ในโน้ตนะคะ ให้คุณป้าคุณยายมองหาคำว่าโพสต์นะคะ ใช้นิ้วนะคะ แตะเข้าไป1ครั้งค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นเลยว่าวิดีโอนี้ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในโน้ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาดูในโน้ตนี้ได้ตลอดเวลา เวลาที่เราอยากดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณป้าคุณยายกดออกด้วยการมองหาเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ เป็นข้างล่างก็ได้นะคะ หรือจะเป็นข้างบนก็ได้นะคะ กดออกไป1ครั้งค่ะ เมื่อกดออกมาแล้วนะคะ เราสามารถเช็คสถานะได้ว่าเครื่องได้ทำการบันทึกให้เราด้วยหรือเปล่า มันจะแสดงให้เราเห็นเลยนะคะว่าเราได้ทำการบันทึกคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ในโน้ตนะคะ เวลาที่เราต้องการดูคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกดันให้ไกลออกไปเรื่อยๆ เนื่องจากมีข้อความเพิ่มเข้ามาเป็นจำนวนมากๆนะคะ คุณป้าคุณยายจะเลื่อนหามันไม่เจอนะคะ วิธีการที่เราจะเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่เราบันทึกเอาไว้ได้นะคะ ให้คุณป้าคุณยายนะคะ มองหาเครื่องหมายที่เป็นสามเหลี่ยมชี้ลงแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วมือนะคะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้มองหาคำว่าอัลบั้มนะคะ ใช้นิ้วแตะเข้าไป1ครั้งค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วนะคะ แตะไปที่คำว่าโน้ตค่ะ เราก็จะเห็นวิดีโอที่เราบันทึกเอาไว้นะคะ คุณป้าคุณยายสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ด้วยการใช้มือนะคะ แตะเข้าไปที่รูปวิดีโอนี้1ครั้งค่ะ เครื่องก็จะทำการเล่นวิดีโอให้เรานะคะ เมื่อเราดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้คุณป้าคุณยายนะคะ มองหาเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ เวลาเราจะออกให้กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมทุกครั้งนะคะ กดออกไป1ครั้งค่ะ ให้เรากดออกไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ คุณป้าคุณยายสามารถที่จะเข้าไปดูคลิปวิดีโอได้ตลอดเวลาเลยที่เราต้องการนะคะ ด้วยการกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าคลิปวิดีโอที่เราชอบนี้จะหายไป คุณป้าคุณยายลองเข้าไปเล่นดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ